กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เป็นวันที่ 9 ของเดือน กรกฎาคมปี 2023 ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย และ เราจะใคร่ครวญพระวจนะด้วยกันในเช้าวันใหม่นี้นะคะ ในพระธรรม เอเสเคียลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 3 โดยหัวข้อว่าพระคำของพระเจ้าหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้ง ในเอเสเคียลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 3 บอกว่า และพระองค์พระเยา ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินสิ่งที่เจ้าได้พบจงกินหนังสือม้วนนี้ แล้วจงไปพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอล ข้าพเจ้าจึงอ้าปากและพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้ารับประทานหนังสือม้วนนั้นและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินหนังสือม้วนนี้ซึ่งเราได้ให้แก่เจ้าและบรรจุให้เต็มท้องของเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็รับประทานและเมื่อหนังสือม้วนนี้อยู่ในปากของข้าพเจ้ามันก็หวานเหมือนน้ำผึ้ง ไม่ทราบว่าพี่น้องมี โอกาสที่จะ ลอง กิน กระดาษชิ้นหนึ่งไหม หอมเคยมี ตอนนั้น ไม่ทราบทำอะไรนะก็อยากลอง ชิมดูว่าจะการกินกระดาษเป็นประสบการณ์อย่างไรก็เลย ก็กินแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้ทำไมกระดาษนะ เหนียวมากๆเคี้ยวยังไงก็ ไม่แตกอะ แล้วรสชาติก็จืดจืด แล้วก็อยากอ้วกด้วยไม่อยากกลืนนะสุดท้ายก็กลืนไม่ลง แล้วตอนนี้เราเห็นว่า ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่3ข้อที่1ถึง3นั้น พระเจ้าก็คือพระยาเวห์ของเราก็สั่งให้ข้าพเจ้าก็คือเอเสเคียลไปกลืน หนังสือม้วนหนึ่ง แล้วหนังสือม้วนนั้นเป็นหนังสือ อย่างไรบ้าง แล้ว หนังสือม้วนนั้นทำไมพระเจ้าต้องให้เอเสเคียล กินน่ะ มีคำถามมากมายที่จะ ปรากฏขึ้นเมื่อเราอ่านตอนนี้ หอมก็ไปสอบหาข้อมูลที่นั่นบอกว่าในสมัยของเอเสเคียลนะ หนังสือม้วนนี้อาจจะมาทำด้วยหนังสัตว์หรือเป็น ทำด้วย หรือเป็นกระดาษที่ทำด้วย หญ้า ทุบฤาษี หญ้าทุบฤาษีเราก็รู้ว่าเป็นหญ้าที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำ แล้วเอาไปทุบแล้วก็ ทำไปตากแห้ง แล้วจึงสามารถที่จะเป็นทำเป็นแผ่นแล้วก็ให้ คนที่ผู้ที่ เขียนเป็นนะที่จะเขียนบนนั้น แล้วส่วนใหญ่เขียนในด้านหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เขียนถึงสองด้าน แต่เมื่อเราไปอ่านที่เอเสเคียลบทที่2ข้อที่10เราจะรู้ว่าหนังสือม้วนนี้มีคำ มากมาย ที่ได้เขียนลงบนได้เขียนบน ม้วนนี้ มีอะไรบ้างอ่ะ มีแต่ คำคร่ำครวญ มีแต่คำไหวทุกข์มีแต่คำ ที่บรรยายถึงภัยพิบัติต่างๆพี่น้องคะ นี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้า ที่ บ่งบอกถึงที่สิ่งที่จะมาถึงชาวอิสราเอล ที่อยู่เป็นเชลย เพราะว่าเอเสเคียลซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะพระเจ้าทรงเรียกให้เขาเป็นไปประกาศเฉพาะกับคนที่กลุ่มที่อยู่ใน บาบิโลนที่ถูกรับเป็นเชลยไปที่นั่น เอาพี่น้องคะ เราจะเห็นว่ามีแต่คำคร่ำครวญ มีแต่คำไหวทุกข์มีแต่ การบรรยายถึงภัยพิบัติต่างๆ ถ้าดูที่เนื้อหา ใจของเราจะรู้สึกอย่างไร เศร้าใจมากใช่ไหมคะ รู้สึกว่า อาจจะมีใจขมขื่นด้วยนะถ้าเราลองสวมบทบาทของพวกเชลย เป็นคนที่ไร้ชาติ เป็นคนที่ ไร้ ถูกนำไปที่หนึ่งที่เป็นที่แปลกหน้า และถูก ศัตรูครอบครอง ยังแถมยังไม่รู้จักมีอะไรเกิดขึ้นล่วงหน้า พวกเขาอยู่ในฐานะเป็นทาส ต้องให้คนอื่นใช้งานแล้วก็เขาก็เจอกับเจ้านายที่ดีหรือไม่ดีพวกเขาก็ไม่สามารถเลือกได้ บอกว่ามีอนาคตไหมพวกเขาก็ไม่รู้เพราะว่าชีวิตของเขาอาจจะตายใน พริบตาเดียว เศร้าใจ พี่น้องคะ แล้วเรายังเห็นดังหนึ่งก็คือไม่เพียงแต่เศร้าใจนะพี่น้อง พวกเขาหมดหวังด้วย พวกเขามีความหวาดกลัวด้วยอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า แล้วนี่เป็นถ้อยคำที่มาถึงพวกเขา แล้วเอเสเคียลซึ่งเป็นคนที่เขารู้จักหนังสือนะเขารู้เนื้อหาพูดอะไร แล้วเขาต้อง กิน หนังสือม้วนนี้ เป็นหนังสือม้วนไม่ใช่กระดาษหนึ่งชิ้นเล็กๆนะเป็นแผ่นเลยเป็นหนังสือทั้งเล่มเลย กลืนง่ายไหม กลืนยาก กลืนไม่ลง แล้วต้องกลืนด้วยจิตใจที่ เศร้าโศกด้วย กินด้วยจุดจิตใจที่ปวดร้าวด้วย พี่น้องคะ เราจะจินตนาการดูว่า เราจะเห็นภาพอะไร ใบหน้าของเอเสเคียลจะเป็นใบหน้าที่แสดงความรู้สึกอย่างไรแต่เมื่อเราอ่านในข้อที่3ของบทที่3ที่นั่นบอกว่า และเมื่อหนังสือม้วนนั้นอยู่ในปากของข้าพเจ้ามันก็หวานเหมือนน้ำผึ้ง หวานเหมือนน้ำผึ้งเป็นไปได้หรอพี่น้องคะเป็นไปได้หรอ แต่พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเอเสเคียลนี่เป็นความรู้สึกของเอเสเคียลและก็เขาก็ถูกกันดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็เขียน บนในพระธรรมเอเสเคียล เขาไม่ได้หลอกลวงเรา เอเสเคียลบอกว่าหวานเหมือนน้ำผึ้ง เป็นไปได้หรอ เป็นไปได้ค่ะ แล้ว เคล็ดลับอยู่ที่ไหนอ่ะ ทำไมหนังสือที่ไม่น่ากินแล้วก็มี แพแบบอย่างนี้ แล้วก็เอเสเคียลสามารถกิน แล้วก็รู้สึกว่า มี เหมือนน้ำผึ้ง หวาน จัดเลย พี่น้องคะ เคล็ดลับอยู่ที่ไหน อยู่ที่ ข้อที่2ที่นั่นบอกว่าข้าพเจ้าจึงอ้าปากและพระองค์ก็ทรงให้ข้าพเจ้ารับประทานหนังสือม้วนนั้น ในข้อที่10ยังเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า พระเจ้าบอกว่าจงกินหนังสือม้วนนี้ซึ่งเราให้แก่เจ้าและบรรจุให้เต็มท้องของเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็รับประทานข้าพเจ้าก็รับประทานนะพี่น้องคะสำคัญมากๆก็คือเราไม่เห็น เอเสเคียลได้เอ่ยสักคำว่าพระเจ้าทำไมคะทำไมต้องกินน่ะพระเจ้า แต่ กินยากขนาดนี้ต้องกินหรอพระเจ้า อาจจะมีถ้อยคำที่วิงวอนแสดงถึงความที่ไม่ยอมแต่เราเห็นว่าเอเสเคียลยอมกิน ความจริงพระคัมภีร์ ในเอเสเคียลบทที่1ถึงบทที่3ซึ่งเป็นการทรงเรียกของ เอเสเคียลให้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าไปกล่าวกับ คนอิสราเอลที่อยู่ในฐานะเป็นเชลยที่บาบิโลนนะพี่น้องคะ เคล็ดลับของการที่ หนังสือม้วนบทคำควรนั้น ได้เข้าในปากและหวานเหมือนน้ำชื่น ก็อยู่ที่ การที่ เอเสเคียยอม คำยอมนั้น ความถ่อมใจต่อพระเจ้านั้นเหมือนพระเจ้าเรียกเขาบุตรมนุษย์เขาถ่อมใจต่อพระเจ้าและก็ยอมรับ นิมิตยอมรับการทรงเรียกของพระเจ้า เมื่อเราได้ทำตามใจของพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้าเขาก็รู้สึก สิ่งที่ เศร้าใจถ้อยคำที่เศร้าใจขมขื่นนั้นจะกลายเป็น ถ้อยคำที่หวานเหมือนน้ำผึ้ง และพี่น้องคะ นี่กำลังบอกเราอะไร พระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ตอนนี้บอกกับเอเสเคียลว่า ให้เขาต้อง ยอมเชื่อฟังพระเจ้า รับใช้พระเจ้าซึ่ง ที่เขาจะเป็นแบบอย่างของคนอิสราเอลที่เป็นเชลย แล้วผู้รับใช้ปัจจุบันล่ะ เมื่อเราต้อง พระเจ้าถูกมอบหมาย มีลูกแกะ ที่ให้เราดูแลผู้รับใช้ทุกคนต้องยอมรับฟังพระวจนะของพระเจ้าและยอมเชื่อและทำตาม แสดงออกถึง ภายนอกโดยพฤติกรรมของเราแล้ว พระเจ้า จะ ให้เราสัมผัสถึงความหวานชื่นของถ้อยคำของพระองค์ ใจที่ยอมทำให้เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและใช้พระวจนะของพระเจ้าและเราจะสอนพระวจนะของพระเจ้าและลูกแกะของเราก็จะเติบโต ในทางของพระเจ้า ในกาบการนี้เราสัมผัสถึงความหวานชื่นของถ้อยคำของพระเจ้า และสำหรับคริสเตียนทุกคนล่ะ เราก็มีจุดร่วมในการที่จะนำ ถ้อยคำของพระเจ้ามาถึงโลกนี้ไปกล่าวในโลกนี้และนำถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปลอบประเหลาประโลมคนที่อยู่ในความทุกข์ให้คนที่ทำบาปเราพระธรรมของพระเจ้าจะทรงตักเตือนเขานะพี่น้องคะ คำเหล่านั้น ไม่ใช่คำแช่งสาป แต่เมื่อเราไปตรัสว่าคนอื่นทำบาปนะ คนอื่นไม่อยากรับฟัง เราพูดยากก็เมื่อเราพูดแล้วอาจจะทำร้ายความสัมพันธ์ทำร้ายความสัมพันธ์แต่เราควรพูด แล้ว เราจะเห็นว่าเมื่อเพื่อนของเราสัมผัสว่ายอมรับว่าสำนึกในความผิดบาปของตนเองเขากลับใจมาหาพระเจ้าตอนนั้นเราจะได้ชิมเขาชีวิตของเขาจะมีความหวานในชีวิตของเขาแล้วก็เราก็จะมีความหวานในชีวิตของเรา ก็เพราะว่า ความหวานนั้นมาจากถ้อยคำของพระเจ้าได้สำเร็จ ในชีวิตของเพื่อนๆและเราได้สัมผัสถึง ผลของการที่เราไปประกาศ นะพี่น้องคะ การที่เรากิน พระธรรมของพระเจ้า เราอาจจะรู้สึกยากแต่เมื่อเรายอมเชื่อฟัง และทำตาม แล้วเราจะเห็นว่าจิตใจของเราได้สยบต่อพระเจ้าเรามีสันติสุขกับพระเจ้าและในขณะเดียวกันเมื่อเรา ปฏิบัติตามเราจะสัมผัสถึงผลของ พระวจนะของพระเจ้าแล้วตอนนั้นจิตใจของเรานะก็จะรู้สึกหวานชื่นค่ะ พี่น้องคะ หากเรากำลังทำบาป ถ้อยคำของพระเจ้า มาถึงเรา ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ตรัสกับเราซึ่งเป็นถ้อยคำที่ตักเตือนเราซึ่งเป็นถ้อยคำที่บอกว่าทำบาปอีกจะเป็นเช่นนี้ขอให้เรารีบกลับใจเสียใหม่นะคะ เพราะว่า เมื่อเรายอมกลับใจยอมสารภาพบาปต่อพระเจ้า ถ้อยคำที่พระเจ้ามาถึงเราเมื่อเรายอม ให้พระเจ้าสอน ถ้อยคำเหล่านั้น จะ อยู่ในปากของเราจะหวานเหมือนน้ำเชื่อม น้ำผึ้งเพราะว่าจะเอา ทำให้ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วจะแตกต่างกันเมื่อก่อนแล้วก็อยู่ในแง่ดีด้วยพี่น้องคะ ยอมไหม ให้เราบอกกับพระเจ้าว่าเรายอมค่ะพระองค์เจ้าข้ายอมที่จะ กินพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่า พระคำของพระเจ้าหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายและให้ถ้อยคำของพระองค์ที่จะทรงตักเตือนว่ากล่าว สั่งสอนให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ในทางธรรมพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจที่แสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าและทำตามถ้อยคำของพระเจ้ามีใจที่เชื่อฟังและให้ ผลแห่งของการเชื่อฟังนั้นได้ปรากฏอย่างแจ่มชัดต่อหน้าคนที่ยังไม่เชื่อ ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ